สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูมีกิจกรรมการส่งเสริมสมาธิ เพื่อให้เด็กๆได้มีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการเรียนนะคะ เราไปฝึกสมาธิพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
มาค่ะเด็กๆ เช้านี้จะพาเด็กๆมาฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียนกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาฝึกสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ นั่งแล้วหลับตา เพื่อตัดสิ่งรบกวนทั้งหมด หายใจเข้าออกช้าๆ พร้อมนับลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้านับหนึ่ง ลมหายใจออกนับสอง ลมหายใจเข้านับสาม ลมหายใจออกนับสี่ ลมหายใจเข้านับห้า ลมหายใจออกนับหก ลมหายใจเข้านับเจ็ด ลมหายใจออกนับแปด ลมหายใจเข้านับเก้า ลมหายใจออกนับ10แล้วเด็กๆลองมานับในใจ1 ถึง 10กันอีกรอบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อาจจะนับเลขผิดพลาดได้นะคะ เนื่องจากอาจจะยังมีสมาธิไม่พอ แต่เด็กๆลองฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ จะได้มีสมาธิมากขึ้น การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ เบิกบาน และสมองแจ่มใส ทำให้เรามีสมาธิในการเรียนมากขึ้นนะคะ